ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับประเด็นข่าวสารเลขข้อนี้ครับกับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนครับเรามาเริ่มต้นข่าวสารของประเด็นของทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยครับมาล่าสุดเมื่อในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาครับกับประมาณตอนสายๆเลยก็ว่าได้ครับกับทางฝั่งของเมืองทองได้ประกาศยืนยันผ่านเพจของทางด้าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยครับว่าแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยนั้นครับจะกลับมาค้าแข้งในรั้วของทางด้านธันเดอร์โดมสเตเดียมอีกครั้งอย่างแน่นอนเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญานั้นครับได้สิ้นสุดสัญญายืมตัวกับอุระวะ เรดส์ ไดมอนส์ทีมในศึกเจลีกญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนจะย้ายกลับมาร่วมทัพเมืองทองซึ่งล่าสุดเลยครับก่อนที่จะกลับมาครับทางฝั่งของเอกนิษฐ์ปัญญาก็ได้เปิดใจความรู้สึกเลยครับผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรอุระวะ เรดส์ ไดมอนส์ว่าการต่อสู้ร่วมกับอุระวะเรดประมาณหนึ่งปีครึ่งถือเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าสำหรับผมเลยครับและผมรู้สึกครับขอขอบคุณอุระวะเรดที่ให้โอกาสผมในฤดูกาลหน้าแม้ว่าผมจะจากไปครับแต่ผมยังเชียร์อุระวะเรดต่อไปแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆครับแต่ผมอยากที่จะขอขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอุระวะเรดนั่นเองนะครับโดยซึ่งสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญานั้นครับกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับย้ายมาอยู่กับเมืองทองและก็ไปลงเล่นในเจลีกตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม และเวลากว่า สิบหก เดือนเลยครับก่อนที่จะมีส่วนร่วมกับอุระวะเรดไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เกมโดยทำไปได้หนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์ด้วยกันเลยครับซึ่งก็ต้องติดตามมันต่อไปเลยครับว่าจะลงเล่นอยู่กับเมืองทองต่อในช่วงเลกที่สองหรือจะยังอยู่ในเจลีกหรือจะย้ายกลับมาเล่นในสโมสรที่ประเทศไทยแต่ไม่ใช่เมืองทองเลยครับข่าวสารต่อไปครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านโค้ชเตี้ยสะสม พบประเสริฐกันหน่อยครับออกมาเปิดใจเลยครับว่าปีนี้ทางฝั่งของประจวบไม่เหนื่อยมากครับหากให้ดีกว่านี้ครับต้องมีวินัยในการปรับตัวเลยครับโดยสำหรับควันหลงครับในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ครับเราย้อนกลับไปกันที่เกมที่ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์กลับมาใช้สนามตัวเองครับที่ลำพูนสเตเดียมเปิดบ้านเสมอกับต่อพิฆาตพีทีประจวบครับไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านโค้ชเตี้ยสะสม พบประเสริฐกุนซือของทางด้านพีทีประจวบที่พาทีมครับขึ้นไปอยู่อันดับที่สี่ของตารางในเวลานี้ครับให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังจบเกมเลยครับว่าเรานั้นครับตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับเกมเยือนครับเราต้องมีแต้มบ้างแต่เรายังต้องแก้กันก่อนจากเกมเยือนที่เสมอให้เปลี่ยนเป็นชนะอาจจะต้องเล่นด้วยวินัยกันบ้างผมรู้สึกขอบคุณผู้บริหารทีมที่สนับสนุนทุกอย่างแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยซึ่งผมไม่ได้ขออะไรมากต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่ไม่ต้องเหนื่อยมากแต่ยังเหนื่อยอยู่ผมอยากยกระดับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ให้มีคนพูดถึงคนจะได้มาเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เยอะๆแฟนบอลลำพูนเลขสองขอให้ไปเที่ยวประจวบกันเยอะๆด้วยมาด่าผมเยอะๆก็ได้เกมนี้ก็ด่านี่ส่วนบรรยากาศที่สนามลำพูนถือว่าเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมแต่ขอตินิดเดียวเรื่องไฟ พูดไปจะโดนปรับไหมนี่ผมพูดไว้แต่แรกเลยครับว่าผมไม่เชื่อหรอกครับว่ามันรักมันจะถึงเพราะมันบรรจุไม่ถึงอยู่แล้วใครจะด่าผมก็ด่าไม่งั้นลองเข้าไปและดูมันจะมึนอยู่พักหนึ่งฝากไปครับนี่เลยครับกับบทสัมภาษณ์ของทางด้านโค้ชเตี้ยสะสม พบประเสริฐครับกับการคุมพีทีประจวบอีกครั้งในฤดูกาลนี้เลยครับข่าวสารต่อไปครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์ที่จะออกไปเยือนสโมสรยะโฮร์ดารุมตักซินกันหน่อยครับใครคือราชาอาเซียนกันแน่ครับเมื่อที่จะเป็นเกมระหว่างบุรีรัมย์ครับที่จะบุกไปเยือนยะโฮร์ดารุมตักซินบัตรนั้นครับขายหมดเกลี้ยงเลยเลยครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันเท่านั้นเลยครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับเกม เอ เอฟ ซี อิริตนั้นครับนัดต่อไปของบุรีรัมย์ครับก็จะต้องบุกไปเยือนสโมสรยะโฮร์ดารุมตักซินในวันที่ สาม ธันวาคมนี้ครับก็ถือเป็นศึกตัดสินราชาสโมสรอาเซียนเลยก็ว่าได้ครับเพราะนี่คือสองสโมสรอาเซียนที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดในภูมิภาคและยังต่อยอดทำผลงานในเกมถ้วยระดับเอเชียและอย่างน่าชื่นชมนอกจากนี้ครับก็ยังเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีเลยครับทั้งสองทีมยังต้องตกอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝาเลยครับจำเป็นที่จะต้องเก็บชัยชนะเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบน็อกเอาท์มันก็ยิ่งทำให้ดีกรีความเดือดของเกมนี้พุ่งสูงขึ้นไปอีกเลยครับแต่ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของยะโฮนั้นครับได้เปิดจำหน่ายตั๋วเกมกับบุรีรัมย์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปรากฏเลยครับว่าแฟนบอลแห่กันเข้ามาจับจองตั๋วจนหมดเกลี้ยงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาทีนี้ครับใครก็อยากที่จะดูเกมนี้อย่างแน่นอนเลยครับคงต้องติดตามกันได้ได้เลยครับในวันที่ สาม ธันวาคมนี้เลยครับข่าวสารต่อไปครับเราไปอัปเดตถึงประเด็นของทางด้านฟุตซอลกันหน่อยครับอย่างทางด้านเจ้าแมตมูฮัมหมัด อุสมานมูซาครับดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยครับวัย ยี่สิบหก ปีที่ล่าสุดนั้นครับได้จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตซอลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ โดยซึ่งสำหรับการแข่งขันในศึกฟุตซอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสี่ ครับรอบแบ่งกลุ่มรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายที่สโมสรอย่างทางด้านจามีคาตาเกนาครับจากสเปนต้นสังกัดของทางด้านมูฮัมหมัด อุสมานมูซาครับถล่มชนะสโมสรจากทางด้านคาตาเนียครับยอดทีมจากอิตาลีไปถึง แปด ประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยครับโดยในเกมดังกล่าวนั้นครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าแมทหรือมูฮัมหมัดนั้นครับทำผลงานได้ดีเลยครับหลังจากที่สร้างโอกาสให้กับเพื่อนทำประตูก่อนที่จะได้ไปหนึ่งประตูทำเป็นหนึ่งแอสซิสต์ช่วยให้สโมสรอย่างทางด้านจิมบีคาตาเกนาครับประเดิมคว้าชัยชนะได้สำเร็จเลยครับและซึ่งจากเกมดังกล่าวครับทำให้ทางฝั่งของมูฮัมหมัด อุสมานมูซาครับกลายเป็นนักฟุตซอลไทยคนแรกที่ลงเล่นในรายการฟุตซอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือฟุตซอลสโมสรยุโรปและเป็นนักฟุตซอลไทยคนแรกครับที่ยิงประตูพร้อมกับทำแอสซิสต์ได้ในถ้วยใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปนั่นเองนะครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับในฟุตซอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสี่ เราเป็นกลุ่ม สามสิบสอง ทีมสุดท้ายครับนัดต่อไปก็คือจะลงสนามพบกับสโมสรลิกาฟุตซอลเลยครับจากนั้นครับประเด็นปิดท้ายของนี้ครับขอไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของในไทยลีกสามกันหน่อยครับอย่างทางด้านสโมสรสมุทรสาครซิตี้ครับล่าสุดได้จัดการเปิดตัวโค้ชหาญเลยครับนั่งแท่นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการเลยครับ โดยทางฝั่งของสโมสรสมุทรสาครซิตี้นั้นครับทีมในศึกไทยลีกสามโซนตะวันตกครับประกาศแต่งตั้งโค้ชหาญหานณรงค์ครับขึ้นเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมโดยทางฝั่งของโค้ชหาญนั้นครับกุนซือดีกรีเอลเซนครับก็จะเข้ามาแทนที่ของโค้ชใหญ่นิลวงศ์ครับที่เพิ่งแยกทางกันกับทีมไปเมื่อไม่นานนี้ครับและก็จะมาสานต่อเป้าหมายของสโมสรครับในการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกสองให้สำเร็จในอนาคตกันต่อไปเลยครับโดยที่ทางฝั่งของโค้ชหาญนั้นครับเคยพาสโมสรตราด เอฟซี ครับเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกมาแล้วในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และส่วนสโมสรที่คุมทีมล่าสุดครับเป็นนครศรียูไนเต็ดทีมดังในศึกไทยลีกสองนั่นเองนะครับส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของสโมสรสมุทรสาครซิตี้ก็จะลงเล่นในศึกของทางด้าน บี จี ซี ครับเมืองไทยประกันภัยครับโดยการไปพบกับสโมสรจากทางด้าน บี อาร์ เอ็น เมืองนนท์เลยครับในวันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของบ้านเราเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ